อัปเดต iOS 16 แล้วแบตไหลหมดเร็ว แก้ยังไงทำยังไงนะ มาคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ คิดว่าทำแล้วน่าจะช่วยคุณได้นะครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยถ้าใครจะอัปเดต iOS 16 เนี่ย เข้าไปอัปเดตได้ตรงนี้เลยนะครับ ไปที่การตั้งค่าทั่วไปแล้วก็รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ อัปเกรดเป็น iOS 16 อัพเสร็จแล้วก็ไปดูเลย อันแรกปิดการดึงข้อมูลแอปที่อยู่เบื้องหลัง ถ้าแอปไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยแนะนำควรปิดไปนะครับ ไปที่แอปตั้งค่าเลย ต่อมาก็ไปปิดสวัสดี Siri หรือว่า Hey Siri เข้าไปตั้งค่าเสียงของ Siri ได้เลยนะครับ ตรงนี้ให้เลื่อนปิดไปเลย เพื่อลดการทำงานของไมโครโฟนที่จะต้องรอเราฟังตลอดเวลา ต่อมาก็เป็นปิดตำแหน่งบริการของระบบนะครับ ให้เราปิดตรงนี้ได้เลยนะ จริงๆ ปิดทั้งตำแหน่งที่ตั้งแล้วก็บริการระบบ ปิดการแชร์ตำแหน่งในแต่ละแอปนะครับ ถ้าแอปไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยก็แนะนำนะครับให้เป็นว่าไม่เลย หรือว่าถ้าเราต้องการใช้อยู่เนี่ยให้เปิดระหว่างแอปก็ได้สำหรับอุปกรณ์ที่อัปเดต iOS 16 ได้นะครับ ต้องเช็คก่อนนะ ไม่ใช่ทุกเครื่องจะอัปได้ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว